เข้าสามตัวเข้าสามตัวกันอีกแล้วนะครับเนาะอ่ะยินดีด้วยนะใครที่นำไปจับนะครับเจ็ดหนึ่งหกนะครับเสียดายนะอยู่ในบ้านนะครับไปตัดออกเนาะก็เห็นมันเยอะไปนะครับทีแรกจะให้เจ็ดนั่นแหละนะหวยไทยมันมาเจ็ดเยอะก็เลยเปลี่ยนไปเป็นสามนะ <laughs> ให้ไปเจ็ดห้านะออกมาเจ็ดหกนะในชุดเต็มๆมีอยู่เนาะเจ็ดหกอ่ะว่ากันไปแล้วกันอ่ะสามตัวยินดีด้วยเนาะใครนำไปจับนะครับได้กันนะครับอ่านี่แหละช่วงหลังๆนี่สามตัวก็เข้าบ่อยอยู่โดยเฉพาะในสูตรนี้เลยนะฮะสูตรชอช้างสามสองนั่นแหละนะฮะมันก็เป็นช่วงเวลาที่สูตรมันเข้านะเข้าบ้างหลุดบ้างนะสลับในสูตรก็ตัดสองตัวก็เข้านะ อืม ตัดสองตัวเข้าในสูตรนี้นะอืมเอาตามกันในคลิปนี้เลยนะฮะสูตรสามตัวเนี่ยครับเนาะก็นะชอบก็ซื้อไว้ไม่ชอบก็ผ่านได้ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นใครถูกกันบ้างนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับเนาะสูตรหวยนะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ถูกอีกแล้วกันนะครับสูตรสามตัวนะครับยินดีด้วยเนาะเออหวยไทยไม่ถูกอ่ะเอาหวยลาวนี่แหละนะพอได้ลุ้นอยู่นะครับเนาะ อ่ะนี่เลยนะครับตามในสูตรสามตัวนะครับเนาะก็ใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นในสูตรเดิมกันอยู่นะครับเนาะอ่ะสูตรนี้อ่ะที่เข้าสามตัวนะครับผลที่ออกเนาะก็จะเป็นนะครับไปที่ในสี่ สี่หนึ่งเจ็ดหกอ่าเนี่ยมาสามตัวนะครับก็จะเป็นในที่ใน เจ็ด เจ็ดหนึ่งหกนะอืม เย่เข้าแล้วนะครับเนาะ ก็สองวันที่ผ่านมาไม่เข้าเนาะก่อนหน้านี้มันก็ยังยังตัดสองตัวเข้าอยู่นะในสูตรนี้ นะครับอ่ะมาดูในล่าสุดนะส่วนชอช้างห้าสอง นะครับก็ผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ ใน สี่หนึ่งเจ็ดหก อืมนะครับ ก็นั่นแหละแต่ก็ ก็มีเด่นเจ็ดเด่นหกเนาะอืมมีสี่นะแต่ก็ไปออกในล่างนะครับมาตามในทั้งสองสูตรนี้แล้วกันนะครับมาตามในสูตรห้าสองกันก่อนเลยนะครับเนาะอ่าสูตรเดิมสูตรเก่านะช่วงนี้สูตรสามตัวเป็นสูตรเก่าไปก่อนนะครับก็ผลในงวดที่เป็นสี่ สี่สองสี่ หนึ่ง เจ็ดหก เสียดายเนาะผมไปเน้นให้สามเนาะที่แรกเน้นให้เจ็ดแล้วนะ เห็นหวยไทยมันมาเจ็ดเยอะเนาะ เออดีนะมาออกเจ็ดเจ็ดคือกันนี่ยังมาออกเจ็ดหกอยู่นะ <laughs> เนาะผมก็เรียกว่ามันเป็นเจ็ดเจ็ดนะยังทีมันเป็นเจ็ดหก อืมถ้าออกเจ็ดเจ็ดก็จะออกคือกันโพดนะฮะอาหาในหลักร้อยนะก็นำในหลักพันนะครับคูณด้วยเก้าหลักร้อยคูณด้วยแปดสิบคูณด้วยแปดนะครับสี่เก้าเป็นสามสิบหก หนึ่งแปดได้แปดนะครับเจ็ดแปดนี่ก็จะได้ในที่ในห้าสิบหก นะครับหกบวกกับแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกกับหกเป็นศูนย์นะเพิ่มแต้มไปเป็นหนึ่ง หลักสิบห้า สอง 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 สาม แปด ห้านะครับ สี่ ห้าเป็นยี่สิบ สอง สองเป็นสี่ สอง สองเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด สี่ สามเป็นสิบสอง หนึ่ง แปดได้แปดนะครับแล้วก็เจ็ด ห้า สามสิบห้า เอาบวกง่ายๆก่อนเนาะอ่ะสองบวกกับแปดเป็นศูนย์นะฮะก็สี่บวกกับสี่เป็นแปด แปดบวกกับแปดเป็นสิบหก หกบวกกับห้าเป็นสิบเอ็ด ก็ลดแต้มไปเป็นศูนย์เนาะ ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำหลักแสนนะฮะคูณเก้า หลักหลักหลักร้อยคูณสองกับห้าหลักสิบคูณห้าหลักหน่วยคูณห้าแล้วก็ดึงลงมาด้วยนะ สี่เก้าเป็นสามสิบหก หนึ่งสองได้สอง หนึ่งห้าได้ห้า เจ็ดห้า สามสิบห้า หกห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบเนาะก็จะเป็นในหกบวกกันกับสองเป็นแปด แปดบวกกับหกเป็นสิบสี่นะเพิ่มแต้มไปเป็นห้า สูตรห้าสองล่าสุดนะฮะในที่ในหลักสิบนะครับหลักสิบก็จะเป็นในที่ในอ่ะหลักร้อยสิเออหลักร้อยเป็นศูนย์กับหนึ่ง หลักสิบเป็น ศูนย์กับหนึ่งเหมือนกันนะครับลดแต้มอ่ะเพิ่มแล้วก็หลักหน่วยเป็นสี่กับห้า อ่ะโอเคนะก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะ ในงวดแรกนะ ก็มันก็มี มีเข้าเลขเด่นอ่ะอาจจะมีตัดเข้าบ้างเนาะสี่ห้าห้าสี่ในงวดนี้ นะครับ ก็ อ่ะก็ลองดูแล้วกันนะในสูตรนี้ หลัก หลักร้อยหลักหน่วยนะก็ถือว่ามาเลขเด่นบ่อยอยู่หกกับเจ็ดมาหกมาเจ็ด เจ็ดกับหกมาหกมาเจ็ด สี่กับห้า สาม สี่มาสี่ห้า เนี่ยหลักร้อยกับหลักหน่วยมาเลขเด่นบ่อยอยู่นะครับมีในงวดนี้แหละนะที่ไม่มีนะครับแล้วก็งวดนี้นะเออแต่งวดแรก อ่ะเนี่ยล่าสุด ส่วนนี่เลยนะฮะสูตรนี้เข้าสามตัวนะอืมแล้วก็ในชุดสรุปผมก็ให้ไปด้วยนะใครที่เห็นก็คอมเมนต์มายืนยันกันหน่อยเนาะเออนะฮะว่าผมลงให้ก่อนหวยออกอยู่ไม่ใช่ว่าหวยออกค่อยมาลงให้นะครับบางท่านอาจจะเข้ามาดูใหม่นะครับอาจจะบอกว่าโอ้แม่นจังหลังหวยออกนะก็ คอมเมนต์ยืนยันกันหน่อยนะว่าผมลงให้ก่อนหวยออกนะ แล้วก็คอมเมนต์มายืนยันกันหน่อยเนาะนี่ว่าผมลงให้ในชุดสรุปอยู่เนาะเนี่ย มีเจ็ดหนึ่งหกอยู่เนาะ อ่ะสูตรนี้ครับเนาะสูตรชอช้างสามสองนะจำชื่อนี้ไว้ดีๆจำชื่อนี้ไว้จำชื่อนี้ไว้เขาให้เขาอีกแล้วกันนะฮะก็ผลในงวดที่แล้วเนาะก็จะเป็นนะครับในที่ในสี่สอง สี่สอง สี่หนึ่ง เจ็ดหกนะเกือบออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดแล้วสี่สอง ก็ขอให้มันเข้าอีกแล้วกันเนาะถ้างวดถัดไปเนี่ยมันไม่เข้าสามตัวก็ขอให้มันตัดเข้าสองตัวแล้วกันนะครับในสูตรนี้ อ่ะหาในหลักร้อยนะครับเราก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปด หลักหมื่นคูณเก้าเนาะนะครับสี่คูณแปด สี่คูณสี่แปดเป็นสามสิบสองนะครับ สองเก้าเป็นสิบแปด สองบวกกับแปดเป็นสิบนะเพิ่มแต้มไปเป็นหนึ่งนี่เหมือนกันกับในเมื่อกี้เลยนะฮะ แล้วก็ในหลักสิบนะฮะหลักหมื่นอ่ะหลักแสนนะฮะ หลักแสน ก็ในหลักนี้หลักแสนคูณ สอง นะครับหลักหมื่นคูณสาม เนาะสี่สองเป็นแปดนะครับสามสองเป็นหก เนาะแล้วก็แปดบวกกันกับหกเป็นสิบ สี่ เป็นสิบสี่ เพิ่มแต้มไปเป็นห้า หลักหน่วยนะครับหลักแสนคูณหกหลักหน่วยคูณเก้า นะครับสี่คูณหก สี่ หกเป็น สี่หกเป็นยี่สิบสี่เนาะแล้วก็หกเก้า หกเก้าเป็นห้าสิบสี่ สี่บวกกับสี่ก็จะเป็นในที่ในแปดนะครับก็เพิ่มแต้มไปเป็นเก้า อ่ะสูตรนี้นะฮะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้านะครับ นี่ก็ลองนำไปจับแล้วกันนะครับเนาะหลักร้อยศูนย์กับหนึ่งหลักสิบสี่กับห้าหลักหน่วยเป็นแปดกับเก้าถ้าสองตัวไม่เข้านะฮะก็อย่าลืมนำไปตัดเนาะอ่าเผื่อมันจะมาสองตัวล่างนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันนะฮะในที่ในทั้งสองสูตรนะครับ ก็อ่าหลักร้อยชนกันในที่ในศูนย์กับหนึ่งนะถ้าย้อนไป ย้อนย้อน ย้อนไปถ้ามันชนกัน แต่ในรอบนี้งวดนี้มันชนกัน ศูนย์กับหนึ่ง สองตัวเลยเนาะปกติมันชนกันตัวเดียวเองนะเหมือนในงวดที่แล้วนี่ชนเจ็ดหลักร้อยนะแต่ก็มีมีมีในเด่นบนอยู่เนาะเจ็ดนะฮะ อ่ะมีสี่กับห้าชนกันอีกนะ ก็แสดงว่าถ้าจับคู่ไปเนี่ยมันก็ชนกันในที่ในศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้านะทั้งสองสูตร อ่ะอย่างนี้ก็ขอให้เข้าอีกถูกอีกเดินนี้อีกแล้วกันนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะเดี๋ยวลอง ไล่ย้อนไป ว่ามันชนกันเนี้ย อืมนะเพิ่งมีในงวดนี้แหละที่มันชนกัน ทั้งสองสูตรเนี่ยชนกัน สองตัวแบบเนี้ยสี่ตัวแบบเนี้ยนะครับ อ่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะครับก็ถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนรอในคลิปชุดสรุปแล้วกันนะครับเนาะอ่ะสามตัวก็ยินดีด้วยเนาะนี่นะเข้าแล้วเข้าแล้วนะครับสามตัว อืมแล้วก็มีในชุดสรุปให้ด้วยเนาะที่ผมลงคลิปชุดสรุปไปให้ในก่อนหน้านี้นะครับเนาะนั่นแหละนะเข้าบ้างหลุดบ้างเสียดายนะก็เห็นว่ามันเยอะเนาะ อยู่ในบ้านก็ไปเอาอีกชุดหนึ่งนะครับเนาะอืมนะฮะ เจ็ดห้าแล้วแบบออกเจ็ดหก เสียดายนะครับเนาะอ่ะว่ากันใหม่แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ